อื้อหือ
มากินดูอร่อยจังจะเปรี้ยวใช่ไหม
อืม
กินทีละครึ่งเลยนะ เปรี้ยว
มันแบบมันสดชื่น
เปรี้ยว
มันตื่น
เปรี้ยวจะอ้วกเลย
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แพลอยากกินของเปรี้ยวแพลก็เลยลากเอิร์ธมากินด้วยมากินคนเดียว
แล้วจะกินอะไรได้บ้างเนี่ย
นี่ อันนี้เขาเรียกมะปราง อันนี้เขาเรียกตะลิงปิง กินได้กินได้เหมือนกัน
ไม่ได้แพ้ท้องแทนที่รักนะจ๊ะ
มันรู้สึกแบบว่า แค่นึกก็น้ำลายสอแล้วอะว่าอยากกินอะ
อ้าวเออน้ำลายรู้สึกแบบซึมๆเหมือนกัน
อ่ะเห็นไหมล่ะ แค่นึกว่าจะต้องได้กิน
ได้กลิ่นมันเนี่ยแหละ
อื้อหือ
มากินดูอร่อยจังจะเปรี้ยวใช่ไหม
อืม
กินทีละครึ่งเลยนะ
ก็ไม่เปรี้ยวเห็นไหม
เปรี้ยว
มันแบบมันสดชื่น
เปรี้ยว
มันตื่น
เปรี้ยว
<laughs> ตัวบอกว่าไม่เปรี้ยวดิแบบอร่อยมากเลยอะ
เปรี้ยว น้ำลายขนาดนี้เขาก็จะบอกว่าไม่เปรี้ยวเลยยังไง
อืม
แต่มัน หวานตอนที่มีน้ำปลาหวานอยู่อะ
อืม
แต่หลังจากนั้นเปรี้ยว
จะบอกให้ว่าทำไมคนท้องถึงชอบกินของเปรี้ยว จริงๆคนไม่ท้องก็ชอบกินเปรี้ยว แต่ว่าการที่เราได้กินของเปรี้ยวแล้วอะ มันรู้สึกว่ามันสดชื่น
เปรี้ยว
<laughs> มันสดชื่นอะมันรู้สึกว่ามันโล่งอะทุกคนแบบเวลาที่คนท้องอะเขาจะชอบปวดหัวหน้ามืดเวียนศีรษะใช่ไหมพอกินของพวกนี้ไปแล้วอะมันจะทำให้รู้สึกตื่นตัว
อืม
คนก็เลยคิดว่าอ๋อท้องแล้วต้องกินของเปรี้ยวไม่ใช่ คนหน้ามืดคนที่แบบว่าวิงเวียนอะกินของแบบนี้มันจะตื่นตัวมาก แล้วลองตะลิงปิงดิ
เปรี้ยวเหมือนกันปะ
มาก
นี่เหรอ
อืม
ไม่เคยกินเลยนะครั้งแรกจริงๆ <laughs> น้ำลายสอ
มะปรางเปรี้ยวกว่า
อืม
แต่ว่าจริงๆตะลิงปิงอะเคยกินแค่ตอนเด็กๆที่ยายเอาไปใส่ในแกงส้ม
กินไปยังไม่รู้เลยลูกอะไรอะ
<laughs>
รู้ว่าตะลิงปิงก็คือ ตะลิงปิงแต่ไม่รู้ว่าตะลิงปิงก็คืออะไรลูกอะไร เหมือนมะเฟืองมะยมมะเฟือง
ไม่ต้องดองจ้ะ
แล้วเห็นตัวนั่งกินทีเป็นถุงๆเลย
อันนั้นมาดันแต่มาดันนะไม่ไหวกินแล้วแบบกินได้แค่ครึ่งถุงแล้วแบบมันเหมือนข้างในมันซิบมันแตกมันเปื่อย
ลิ้นแตกว่างั้น
กินจนลิ้นแตกอ่ะคือแบบมันเปรี้ยวมากอ่ะแบบมันกัดปากอ่ะ
เขาก็ทยอยกินอ่ะโอ้ยไปกินทีเดียวหมด เหมือนลำไยถ้าเกิดไปกินทีเดียวหมดก็เป็นร้อนในใช่ปะล่ะอันนี้คืออาการของคนแพ้ท้อง
กินไม่จำเป็นนะ
เหรอ
จริงๆไม่ต้องแพ้ก็กินได้นะ
เปรี้ยวอยู่
<laughs> ไม่เปรี้ยวอย่าเปรี้ยวดิ
อ่ะเออจะไม่พูดว่าเปรี้ยว
ถ้าตัวคิดว่ามันเปรี้ยวมันก็จะเปรี้ยว
เออจะไม่พูดว่าเปรี้ยวแต่ก็ดูจากสีหน้าแล้วก็เราเปรี้ยวไม่เปรี้ยว
ไม่เปรี้ยวเห็นไหมเพราะตัวคิดว่ามันไม่เปรี้ยวอ่ะ
อืม
<laughs> โอ้ยสดชื่นจัง
น้ำตาไหลแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวน้ำตาไหลเลย
นี่กว่ากินมาดันเยอะเลยมาดันกินแล้วลิ้นแตกไม่ไหว
เคี้ยวหน้าอร่อยจัด
เอา อร่อยจริงตัวมันไม่เชื่อกินดู
กินไป3 ชิ้นเลยเนี่ย
อ่ะชิ้นที่สี่
ก็ยังเปรี้ยวนะ
<laughs> เนี่ย ไม่เปรี้ยวเห็นไหม
เก็บอาการอยู่อ๋อเข็ดมันไปหมดแล้ว
แต่ผลไม้ดองพอไม่ชอบจริงๆนะรู้สึกแบบ มันหวานอะ มันมีดองจนหวานแล้วรู้สึกว่ามันเอียนอะมันไม่ใช่ texture ของผลไม้เปรี้ยวอันนั้นอะเหมือนมะดันเคยกินมะดันดองพอมากินมะดันสดรู้สึกเฮ้ยมันอร่อยกว่า
อ้าวเขาก็ดองไว้เพื่อกินหวานไง
เอาก็เขาไม่อยากกินหวานเขาอยากกินเปรี้ยว
มันก็ต้องกินพวกอย่างนี้แหละ
แล้วถ้าอยากกินหวานเขาก็ไปกินส้มดีกว่าไหม
น้ำตาล แค่นี้ก็ชุ่มคอละเหมือนแบบ ก๊อกน้ำมันแตกอยู่ในปากอะน้ำลายมันแบบ บุ้มบุ้มแตกอยู่อะ
แล้วอย่ามาร้องขอกินอีกนะ หายากนะตอนนี้มะดันที่แพรวิ่งหาซื้ออะก็ไม่มีขายแล้วนะมันหมดหน้ามันแล้ว
เหงื่อตกเลยทีเดียว
มาเด้อมาเด้อหากินได้ก็หาเด้อ หาไม่ได้ก็มะม่วงเด้อ
แค่ตัวเคี้ยวว่าน้ำลายเออก็แตกเองนะแปรงฟันดีๆด้วยนะ
ทำไม ทำไม
<laughs>
ทำไมรังเกียจเหรอ
อ่ะกินส่งท้ายหน่อย ลูกหนึ่งไปเลยเอาแบบประกบกันอย่างเงี้ย
อืม
ตัวดิ
อืม
เอ้าตัวเป็นคน อยากกินตัวหิว
โอ้ยก็กินทีละครึ่งดิ
อ่ะมันจะได้แบบเต็มเต็มคำไงเหมือนอาหารนะเราก็อยากกินให้มันแบบ เต็มเต็มคำจะได้รสชาติที่เต็มเต็ม
แล้วเขากินตัวกินปะ ส่งท้ายไง
กิ ตัวกินก่อน
อันนี้ตัวกินก่อน
ตัวกินก่อนเลยไม่เอาเขารู้ โอ้ย
เป็นไง
ไม่น่าเล่นเลย
โอ้โหเจ๋งกรอบมาก โอเคสำหรับคลิปนี้ก็
พอเหอะ
<laughs> มาเดี๋ยวกินให้ดูอะเดี๋ยวหาว่าแบบไม่กล้ากิน เดี๋ยวหาว่าแกล้งเอิร์ธ เปล่าหรอกให้เอิร์ธกินก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเอิร์ธแอบคาย
อร่อยนะแต่มันก็ทรมานนิดนึง
อ่ะอีกคำไหม
จะอ้วกเลย เปรี้ยวสาปิดทุกคนเลย ขอคายทิ้งได้ไหมเขาเคี้ยวต่อไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวให้เขารู้ว่าเปรี้ยวเลย
พี่คลิปเลย พี่คลิปเลย
กลืนก่อน
เคี้ยวไม่ไหว
กลืนโอ้โหเห็นไหมของ ขออนุญาตสักครู่นะคะสำหรับวันนี้ค่ะ RO 998 นะคะ เว็บตรงมาแรง ได้เงินจริง 100%เล่นง่ายไม่มีขั้นต่ำลิขสิทธิ์จากค่ายเกมดังกว่า 40 ค่าย ครบจบในเว็บเดียวพร้อมแอดมินบริการให้ตลอด 24 ชั่วโมง ฝาก Wallet Auto ได้รองรับระบบ True Money Wallet รวดเร็วปลอดภัย 100%โปรโมชั่นสมัครใหม่วันนี้นะคะ รับโบนัสไปเลยค่ะถึง 20%ใครสนใจก็ลองแอดไปได้นะคะที่ @R998 อย่าลืมมีแอดด้านหน้านะคะ